หวัดดีตอนเช้า วันพฤหัสบดีหวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดี ทุกช่อง ช่องเล็กช่องน้อยช่องใหญ่ช่องใหม่ช่องเก่าที่เป็นเพื่อนกันและไม่ใช่เพื่อนกันนะคะ เช้าพฤหัสบดี ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ เช่น ยอดวิวปัง เช่น มีแต่เพื่อนมาอวยพรให้ในวันพฤหัสบดี เช่น โพสต์อะไรไปก็มียอดวิวยอดแชร์เด้อค่ะเด้อ อาชีพเราต้องการคือยอดวิว <laughs> เจ้ามันอยู่ใสอยู่นำเพื่อน เจ้าก็มันอยู่ใสอยู่นำคอนเทนต์ นี่คือสิ่งที่เราจะทำให้เฮาเจอกันไหมคะข่อยกับเจ้าเจอกันใต้คอนเทนต์ เจ้าโพสต์มาข่อยก็กดไลค์กดคอมเมนต์ข่อยส่งคอนเทนต์ไปเจ้าก็กดไลค์กดคอมเมนต์ เราต้องการยอดวิว เพราะมันคือเงินเหรียญดอลลาร์เฮ็ดให้กันไปจากกดไลค์กดคอมเมนต์นี่ มันบ่ได้เสียเวลามากมาย เพียงแต่คุณต้องคอมเมนต์ให้ตรงเนื้อหาของเพื่อนนะจ๊ะ ไม่งั้นเหรียญดอลลาร์จะได้เล็กน้อย ได้แต่ยอดวิวแต่บ่ได้เหรียญแบบนี้ไหมค่ะ เคยมีคน <coughs> โชว์ได้ห้าหมื่นได้ห้าพันเก้าแต่ไม่ได้จักเซน อาจจะเป็นเพราะเราคอมเมนต์เพื่อนไม่ตรงประเด็น อาจจะเป็นเพื่อนกดไลค์แต่ไม่คอมเมนต์ซอยกันไปจ้า ถ้าคุณช่วยเพื่อน เพื่อนมาช่วยคุณ คือรู้ว่า เพื่อนสิมาซอย เพราะชื่อเราไปอยู่บนกระดิ่งเพื่อน เมื่อไหร่ก็ช่างที่ยอด เออ เมื่อไหร่ก็ช่างที่การกดไลค์กดคอมเมนต์ไปอยู่กับดิ่งเพื่อนอัลกอริทึมของเพื่อนจำได้แล้ว ว่าเราไปคอมเมนต์ เดี๋ยวเพื่อนของเพื่อนก็จะตามเรามาเช้านี้ข่อยได้เลี้ยวแปดคน เพราะอะไรเพราะข่อยส่งคอนเทนต์เมื่อคืนข่อยนอนดึกข่อยส่งคอนเทนต์ข่อยไปปฏิสัมพันธ์ เพราะข่อยอยากให้ยอดวิวข่อยเขียว การเข้าถึงข่อยเขียวเดี๋ยวนี้มันแดงไหมค่ะ เพราะว่าข่อยหยุดแชร์แล้ว มันเขาให้แชร์อาทิตย์หนึ่งเทียดเอออาทิตย์หนึ่งเจ็ดครั้งข่อยก็เลยเฮ็ดตามนั้น มันได้น้อยก็ไม่เป็นไร หน้าที่ของข่อยข่อยเฮ็ดสม่ำเสมอส่งคอนเทนต์ส่งคอนเทนต์ตามเป้า ปฏิสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์ ในเมื่อข่อยไหมค่ะ เพิ่มยอดวิวให้เพื่อน เพิ่มยอดคอมเมนต์ให้เพื่อนข่อยก็สิเฮ็ดไปข่อยได้เพื่อนใหม่มาทุกวัน <coughs> ยอดวิวข่อยก็ยังดีอยู่แต่ยังไม่เขียวข่อยก็สิ speed เจ้าของอ่าพฤหัสบดีศุกร์เสาร์อาทิตย์ มันมีเวลาค่ะบ่แม่นบ่มีเวลา challenge ประจำสัปดาห์ข่อยครบสมบูรณ์ไปแล้ว แต่ยังไม่เขียวไม่เป็นไรข่อยจะเฮ็ดหน้าที่ข่อยต่อไปเด้อเพื่อนๆเด้อข่อยให้กำลังใจเพื่อน ที่รู้สึกว่ามันห่อมันเหี่ยวยอดวิวไม่มีข่อยเข้าไปมื้อเช้า ยอดวิวศูนย์ก็มีการเข้าถึงศูนย์ก็มี แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราทำหน้าที่เราไป เอ ไอ มันรู้เด้อค่ะ